อ่ะห้าหกเจ็ดแปด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกู
งง
มาก
Channel
เย้
วันนี้เรากลับมาตามคำเรียกร้อง
ใครเรียกร้อง
ฮะทุกคนก็ต้องงงว่าใครเรียกร้อง ใจเราเรียกร้องเองค่ะ ที่จะกลับมา วันนี้เรามาทำอะไรอีกทุกคน
วันนี้เรามา reaction เรื่อง
A Tale of Thousand Stars
นิทาน
นิทานพันดาวนะคะ
นะคะ
อ่าเป็น Official Trailer ที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เพิ่งปล่อยออกมาก่อน on air ในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
teaser สามนาทีก็เวอร์อยู่นะ
เวอร์นะ
ก็ได้อยู่อ่ะ
อ่ะยังไง
จี เอ็ม เอ็ม
ยังไงเรามาดูดีกว่าว่า teaser นี้จะเป็นยังไงนะคะ จะต่างกับ teaser ครั้งแรกที่เปิดหรือเปล่าอ่ะดูกัน
หัวหน้า หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
เขาเปลี่ยนจากทหารใช่ไหม
อืมเป็นทหาร
แล้ว
ไม่
หัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
ป่าไม้
แล้วป่าไม้ อุ้ยแต่ว่าเออหล่อเนาะ
เออดีจัง
อุ้ยเออก็ดีอ้ายก็ดีอ้าย
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะหัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
เอา
เอ้า
อ๋อ
จาก teaser แรก
ไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบเนี้ย
ตู้เย่
ไม่เคยตั้งใจหรอกเว้ยแล้วฝั่งโน้นเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
มันต้องมีปมทอฝันอีก
เออจริง
มันต้องรู้ว่าใคร
อ๋อมิกซิลขับชนเหรอ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
ๆ ไม่ไม่น่า
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ
ใช่นะ
ที่มีหัวใจ
หัวใจทอฝันปะ
ในตัวเรา
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
ทอฝันบริจาคหัว
อ๋อแล้วชิก็เห็นเหมือนเห็น
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอ่ะ
แกไม่ต้องสนใจหรอก
เพื่ออะไรวะ กูก็แค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล
เฮ้ยพอดเวอร์อะ
มาสมัครเป็นครูอาสาฮะ
แล้วอยากไปสอนที่ไหนล่ะ
ไม่ไม่หมายถึงดีนะ
บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
อุ้ยคนลุกอ่ะ
หัวหน้าครับ
เศร้าอะไร
นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
นั่น
โอ้ยขนลุกเลย
ทำไมทำไมนั้น
เหมือนเขาเหมือนอาจจะเห็นเหมือนอาจจะเป็นนี้ปะ
เห็นหน้าทอฝัน
เห็นหน้าทอฝันขึ้นมาอย่างนี้ปะ
ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะไอ้เพื่อนกูเนี่ย ดูแลครูคนนี้ดีเป็นพิเศษอ่ะ
เอ้ยมีทำแกล้งด้วย
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่ออกบ่อย
ผมไม่ใช่เมียกูนะ
ผมเป็นผัวคน
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
แรงนะ
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ย เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ น้ำทำอะไรช่วยๆอ่ะอย่าเรียกตัวเองก็เป็นครูอีกเลย
ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอ่ะ
น้อง
เอาเอาต่อยทำไมอ่ะ
ตอนขึ้นไปข้างบนนั้นเนี่ย คุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำให้คุณท้อใจทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยนะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
กูอยากฟอนเงี้ยว
แล้วตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ แล้วผมอยากใช้โอกาสในครั้งเนี้ยทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอ่ะ
ป่านี้เป็นบ้าน เป็นอาชีพ เป็นชีวิตของทุกคนที่นี่
การการร้อง
ถ้าผมต้องตายแบบพ่อ
ใช่ไหมเสียงพี่กันใช่ไหม
จะไม่เสียใจ
เออ
แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
อ๋อเสียงพี่กันเลย
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอะคงไม่เดือดร้อนแบบนี้
แต่ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไงผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
คน
คนลุก
อ่ะ
โอ้ยน้องน้องมาอีกแล้ว
ในวันสิ้นปีอะนับดาวได้ครบ หนึ่งพัน ดวงและขอพรเรื่องความรักเนี่ยคำอธิษฐานจะเป็นจริง
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
ขนลุกไม่หยุดเลยอ่ะ
ทางพันดาว
อื
โอ้ยขนกูลุกตลอดเวลาเลยมึง
ใช่ไหม
เริ่ม ยี่สิบเก้า มกรานี้ทุกวันศุกร์สองทุ่มสามสิบ
พอดพอดเรื่องคือไปไกลมากแล้วอะแต่แบบ
จริง
คือดีอ่ะ
ได้มาก
พอดดีมาก
ดี ฉันชอบเพราะว่า mood อะพี่น้อง
mood มันดีขึ้นใช่ไหม mood มันดีขึ้น
มันแบบมันไม่ได้แบบแอแอบฟินไอกอดอะจูบอะไรเงี้ย
เออ มันมีมันก็มี
แบบมันให้เราค่อยๆเสพไปเรื่อย
ชาวเหนือ
เออความบนดอยออกมาชู
บนด อยความลำบากอะความลำบากความแบบต้องแบบ
ๆต้องไม่มีไฟฟ้า
อ่าไม่มีไฟฟ้า
ต้องไปแบบติดตั้งแสงโซลาร์เซลล์
แล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าการตัดไม้ทำลายป่าหนูรัดหนูรัดออกมาแล้วก่อนนะ หนูรัดเข้า แต่ห้ามตัดป่าทำไมปรับมาไม้ทำลายหมดเลย
ร้ายมาเกียมปืน
อ่ะเกียมปืน ยิงอ่าไม่ใช่นะคะก็
ไม่มีแบบว่าจองไฟฟ้าไม่มีมันลากเอาคืนไปไม่ได้ไม่มี แล้วมิกซิลคือคำเดียวเลยดีดีแบบดี
ดี
จะติดตรงไหนคือดีแบบ
ดีไม่ไหว
ดีอย่างกับ
อ่ะกับเอิร์ธเอิร์ธนี่เล่นหลายเรื่องละเขาเรียกว่าอะไรวะก็เหมือนไว้ใจเอิร์ธให้เพราะว่าน่าจะแสดงบทนี้ออกมาได้ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พูดตรงว่าดู teaser แล้วคาดหวังมาก
คาดหวังจริงๆว่ามันจะต้องออกมาดีอ่ะ
แบบดูแบบบรรยากาศเพลงคือดูไปขนลุกไปอ่ะทั้งทั้งสามนาทีอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นแฟนตาซีที่ make sense
อืม
ดูไม่ไม่เวอร์
ไม่เวอร์เกิน
มันไม่ได้ไกล
จากตัวเราเท่าไหร่เนาะอืมบางอย่างมันไม่ได้ไกลจากตัวเราเลยอ่ะ
มากเออ แล้วก็เออใส่ชุดทหารก็ไม่ติด
ไม่ติดอนาคตฉันก็อยากจะเป็นครูบนดอยเหมือนกันนะ
มึงไปได้แค่ดอยเดียว
ได้เอ่ย
ดอยหมึง
อุ้ย
ดอยหมึงดอยเม็ด
น้องห้ามผวนนะคะอายุต่ำสิบแปดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามผวนเนาะ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะนิทานพันดาวนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า
A Tale of Thousand Stars
Yeah ฝากมิกซิลกับเอิร์ธด้วย แล้วก็ฝากแฮชแท็กนิทานพันดาวใน Twitter แล้วก็แฮชแท็กกูงงมากถ้าคลิปนี้เราไปแชร์อะไรอย่างนี้นะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องกูงงมาก Channel
เดี๋ยวยังไงถ้าคลิปอ่าถ้าสวีซีรีส์นี้ออกเราก็จะมี react ให้ดู
ใช่เราจะมี react เหมือนเดิม
ใช่
อ่ะงั้นก็สำหรับวันนี้เราสี่คนนะคะ ลาไปก่อนเนาะสวัสดีจ้า อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน
หากดาวได้ยินคำอธิษฐาน
อย่าฟอนอย่าฟอนเงี้ย
ของหัวใจ